อยู่กับช่องสาวหล่าพาม่วนวันนี้จะมารีวิว ไก่งวง6 เดือนค่ะมาเลย นี่คือไก่งวง6 เดือน
ดูสิมันกินอะไร มันก็จะกินอะไรอาหารของเขาคือหญ้านะคะหญ้าอะไรก็ได้แพงโกล่าหญ้าเนเปียนะคะ ที่มีใบตองแล้วก็ มีข้าวที่เรากินเหลือจากครัวเรือนนะคะ กินหมดเลยนะคะ ขอบคุณที่ รับชมนะคะ ก็
ติมได้ไหม
ฝากติดตามนะคะ พวกเราด้วยนะคะ ในช่องของสาวหล่าพาม่วน ฝากกดไลค์กดซับ กดแชร์นะคะ ขอกำลังใจนะคะ แล้วพวกเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ มีแต่ความสุขความร่ำรวยนะคะ ตลอดไปนะคะ สาธุขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ